วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องชงครับ ที่ต้องบอกว่าเป็นรุ่นแยกย่อยออกมาเป็นรุ่นใหม่ครับ ก็คือ IBERITAL IB7 รุ่น หนึ่ง Group นั่นเองครับ โดยปกติครับ IBERITAL เนี่ยเขาจะมีรุ่น ไอ บี เซเว่น อยู่แล้ว แต่ว่าจะมีขนาดใหญ่หม้อต้ม สิบสอง ลิตรครับ ซึ่งก็เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยม และยอดขายสูงสุดเลยครับทั่วโลก และรุ่นนี้เขาตอบโจทย์ pain point ครับ โดยการที่ลดขนาดลงมาให้เหลือเพียงแค่ครึ่งเดียวครับ เหลือ หนึ่ง หัวกรุ๊ปครับ แต่ว่าโดยรวมเนาะก็ยังมีความครบครันแหละ ไม่ว่าจะเป็นท่อน้ำร้อน หนึ่ง ท่อ ท่อ steam หนึ่ง ท่อครับ แล้วก็หัวชงนะครับเป็น หนึ่ง หัว E หกสิบเอ็ด ซึ่งสามารถพรมน้ำก่อนการสกัดออกมาได้แบบดีเยี่ยมเลย ปุ่มนะครับก็สามารถตั้งค่าได้ สี่ ปุ่มด้วยกันเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ปุ่มกลางคือปุ่ม manual ครับ แล้วก็ในเรื่องของกำลังไฟเครื่องนี้มีกำลังไฟเพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ แต่มากับหม้อต้มใหญ่ที่เป็น หกจุดห้า ลิตร ซึ่งถือว่าเป็นไซส์ compact เลยนะ มีหม้อต้มใหญ่กว่า compact สองหัวบางเครื่องซะอีกครับ แล้วก็จะเป็นปั๊ม Rotary ด้วย ฉะนั้นเนี่ยการสกัดกาแฟการทำงานต่อเนื่อง สองร้อยห้าสิบ แก้วถึง สามร้อย แก้วต่อวันเนี่ยสบายๆ น้องเอาอยู่แน่นอนครับ และสีของเครื่องนี้ครับก็มีให้เลือก สี่ สี เหมือนกับเครื่องใหญ่เลย ไม่ว่าจะเป็นสีขาวแบบ Glossy White สี Red นะครับ เป็นสีแดงเนาะ เป็น Black นะครับ แบบสีดำด้าน Matte Black แล้วก็เป็น Tiffany Blue ซึ่งเป็นสีพิเศษที่เหมือนน้ำทะเล ลูกค้าก็สามารถ custom ให้เข้ากับร้านเราได้ แล้วก็มันจะเหมาะกับคนที่แบบเปิดร้านอาหารนะครับ หรือต้องการใช้งานที่ไม่ได้เยอะมาก และด้วยการออกแบบรุ่นนี้มาครับ จึงเหมาะกับคนที่มี pain point ในเรื่องของพื้นที่จำกัด อาจจะมีบาร์ขนาดที่ไม่ใหญ่มาก และต้องการพื้นที่วางเครื่องบด วางลิ้นชักเคาะกาก หรืออุปกรณ์การชง เครื่องนี้จึงเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากครับ เราลองมาดูการไหลของน้ำเนาะ แล้วก็การ steam นมของเครื่องนี้ดูนะครับ อ่ะ เนี่ยฮะ สังเกตว่าไหลแบบเป็น rain shower เลยนะ แล้วก็ไม่มีอาการฟู่หรือสะสมความร้อน ฉะนั้นเนี่ยการชงกาแฟจึงทำออกมาได้ดีครับ แล้วก็เรื่องของการ steam นะ นี่ฮะ เนี่ย ก็ถือว่าแรงนะ เพราะว่ามันเป็น หกจุดห้า ลิตรอ่ะ มันถือว่ามันใหญ่กว่า compact บางรุ่นที่เป็น สอง หัวชง แล้วก็หม้อต้ม ห้า ลิตรอีกเนาะ แล้วก็ตัวของมือหมุนบน knob สองข้างเนี่ยจะเป็นแบบล็อกเดียวอะครับ เป็นเหมือน one lock อะแค่เนี้ย อ่า แล้วเราก็ปิดได้ เปิด steam ก็เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นศักยภาพในการทำงานไม่ต่างจากเครื่องใหญ่เลย แต่เล็กกว่า มินิมอลกว่า แล้วก็ประหยัดพื้นที่มากกว่านั่นเองครับ ลองไปสกัดกาแฟดูช็อตเอสเปรสโซ่กับเครื่องนี้กันครับ โอเค เริ่มการสกัดช็อตนะครับกับ ไอ บี เซเว่น รุ่นหนึ่งกรุ๊ปนะครับ นี่ดูเนาะ โหต้องบอกว่าดีเยี่ยมเลยนะ การไหลของน้ำนะครับ ลักษณะเส้นแล้วก็การสกัดด้วยเทคโนโลยีของ IBERITAL ทำออกมาได้ดีมากๆเลยครับ นี่ อันนี้สกัดเป็น เอสเปรสโซ่ double shot นะ นี่ครับอ่า โอเคได้ช็อตเอสเปรสโซ่มาแล้วครับ อืม ต้องบอกว่าอร่อยมากครับ หวานฉ่ำกับเครื่อง IBERITAL หนึ่งกรุ๊ปเครื่องนี้ เราไปลอง steam นมดีกว่าว่า สามารถ steam นมออกมาได้เนียนนุ่ม แล้วก็การทำงานเนี่ยง่ายแค่ไหนไปลองดูครับ มาลองดูครับ โอ้โหโคตรแรงเลย ดีมาก แรงไม่ต่างเครื่องใหญ่เลยครับ แล้วก็ steam ง่ายมากเลยนะ แค่วางเฉยๆเลยครับ แค่นี้เอง ปุ๊บ นี่ฮะ แรงแรงจริงนะ ผมมองว่าเป็นหนึ่งกรุ๊ปที่แบบว่า steam ดีมากนะครับ ด้วย boiler ที่มันใหญ่มากอ่ะ นี่ และนี่ครับก็เป็นการทำงานของเครื่อง IBERITAL IB7 หนึ่ง Group Compact เครื่องนี้ครับ อย่างที่บอกตอนต้นครับว่าเครื่องนี้เหมาะกับคนที่พื้นที่จำกัด ต้องการทำกาแฟแบบมืออาชีพ ไว้ขายเสริมขายหลักครับ หรือไว้ในคอนโดที่บ้านก็เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งเลยเนาะ และนี่ครับก็เป็นรีวิวแล้วก็การใช้งานของเครื่อง IBERITAL IB7 หนึ่ง Group Compact เครื่องนี้ครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ WorldwideCoffee ทุกสาขา ลองเข้ามาดูเครื่องจริงก่อน รับรองว่าน่ารัก น่าใช้มาก ๆ แน่นอนครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ ๆ ของโอมใน WorldwideCoffee Channel ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ